ทำไมยางมันถึงแตกยอดไม่พร้อมกันทั้งๆที่เอามาปลูกพร้อมๆกัน เท่าที่ผมนึกได้ตอนนี้มันจะมีด้วยกันสี่สาเหตุนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมมักจะพูดถึงสามสาเหตุเท่านั้น แต่สาเหตุที่สี่นี่สำคัญมากครับ นอกจากจะแตกยอดช้าแล้ว ยางของเราก็จะเสียหายแล้วก็ไม่โตด้วย ข้อแรกก็คือความอ่อนแก่ของตาครับ เมื่อตามันมีอายุอ่อนแก่แตกต่างกัน เวลาที่มาติดมันก็เลยงอกช้าแตกต่างกันออกไปครับ ข้อที่สองก็คือระยะของยอดที่เราเอามาปลูกครับ ถึงแม้มันจะเป็นยางหนึ่งฉัตรเหมือนกันสองฉัตรเหมือนกันครับ แต่บางต้นเนี่ยยอดมันแก่มาแล้วมันพักตัวพร้อมที่จะแตกยอดแล้ว แต่บางต้นเนี่ยใบมันเพิ่งแก่ใหม่ๆครับ มันยังอยู่ในระยะพักตัว เพราะฉะนั้นระยะการพักตัวของมันจะต่างกัน การแตกยอดจึงช้าเร็วแตกต่างกันครับ สาเหตุที่สามก็คือความสมบูรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์ของตา ความสมบูรณ์ของต้น หรือแม้แต่ตอที่มันติดตาอยู่ครับ รวมไปถึงสภาพความสมบูรณ์ของดินจุดบริเวณที่เราปลูกด้วยครับ แต่ละหลุมแต่ละต้นในแปลงเดียวกันความสมบูรณ์ของดินมันแตกต่างกัน ทำให้ระยะการแตกยอดของแต่ละต้นมันก็เลยมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ สาเหตุที่สี่ก็คือยางมันมีปัญหาครับ ที่ผมสันนิษฐานตรงนี้ก่อนที่จะมาสังเกตดูก็เพราะว่าก่อนตอนที่ผมซื้อพันยางมานะครับ ปรากฏว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการติดตาที่ไม่สมบูรณ์ครับ คุณภาพของตายางนั้นไม่ได้มาตรฐานครับ เห็นไหมครับว่าการสมานของแผลที่เกิดจากการติดตานั้นไม่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านล่างนะครับ ซึ่งต้นนี้ผมก็สงสัยก็เลยต้องมาเปิดดูครับ ปรากฏว่าแผลของการติดตาไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดการเน่าเปื่อยของลำต้นตรงนี้ครับ เป็นเหตุให้ยางนั้นต่อยอดได้ไม่เต็มที่และไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ แปลงนี้ก็คงต้องไปสังเกตกันครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ต้นอื่นไปไกลแล้ว แต่ทำไมต้นนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ลองดูบริเวณแผลที่เราติดตาเอาไว้ครับ